สวัสดีชาวนักช็อปออนไลน์ทุกท่านเลยนะครับ ท่านผู้ชมทุกท่านนะครับ ในส่วนของวิดีโอนี้นะฮะผมจะมา แนะนำนะครับ เกี่ยวกับ สิบ มือถือนะครับ ราคาไม่เกิน ห้าพัน บาท ในปี สองพันยี่สิบสี่ นี้นะครับ ราคาที่ประหยัดที่สุดแล้วก็น่าซื้อที่สุดนะ ในส่วนของตัวมือถือนะครับ เพราะว่ามีหลายคนเนาะที่ได้สอบถามเข้ามานะครับ โอเค ในส่วนของตัวมือถือนะครับ รุ่นเด่นๆเลยนะสำหรับตัวงบไม่เกิน ห้าพัน บาทเนี่ยก็จะมีสเปคในระดับเริ่มต้นนะครับ มีราคาที่ประหยัดนะครับ แล้วก็อาจจะใช้งานทั่วไปนะครับ มีงบไม่เยอะก็ซื้อได้นะครับนะ ส่วนใครที่ยังตัดสินใจไม่ได้ ท่านดูคลิปนี้ให้ดี เผื่อจะช่วยท่านตัดสินใจได้ อันดับหนึ่งนะครับ Redmi สิบสาม ซี มือถือราคาประหยัดจาก Xiaomi นะครับ ที่มาพร้อมกับหน้าจอขนาด หกจุดเจ็ดสี่ นิ้ว ความละเอียด เอช ดี นะครับ แสดงผลลื่นไหลค่า refresh rate เนี่ยอยู่ที่ เก้าสิบ เฮิรตซ์นะครับ ใช้ชิปประมวลผลเป็น Helio จี แปดสิบห้า ตัวนี้แรมสูงสุดอยู่ที่แรมแปดนะครับ ความจุสูงสุดอยู่ที่ รอม สองร้อยห้าสิบหก จิก สามารถใส่ micro เอส ดี เพิ่มขึ้นได้นะครับ สามารถสูงสุดอยู่ที่ หนึ่ง เทราไบต์ กล้องหลังเนี่ยเป็นกล้อง เอ ไอ สาม เลนส์นะครับ ให้มาอยู่ที่เลนส์หลัก ห้าสิบ ล้านพิกเซลนะครับ พร้อมกับลูกเล่นฟิลเตอร์ film camera กล้องหน้าให้มาอยู่ที่ แปด ล้านพิกเซล แบตเตอรี่ของเขานะครับให้มาอยู่ที่ ห้าพัน มิลลิแอมป์นะ สามารถดูวิดีโอสตรีมมิ่งได้นานถึง ยี่สิบสาม ชั่วโมงเลย รองรับชาร์จเร็ว พี ดี สิบแปด วัตต์นะครับ ชาร์จ ห้า นาที ฟังเพลงได้นานถึง ห้า ชั่วโมงเลย และตัวนี้เขารันระบบปฏิบัติการ Android สิบสาม ครอบทับด้วย MIUI สิบสี่ นะครับ จะมีอยู่ สอง รุ่นด้วยกันก็คือรุ่น แรม หก รอม หนึ่งร้อยยี่สิบแปด ตัวนี้จะราคาประมาณ สามพันเก้าร้อยเก้าสิบเก้า บาท แล้วก็ถ้าเกิดตัวรุ่น แรม แปด รอม สองร้อยห้าสิบหก จิกเนี่ยจะราคาประมาณที่ สี่พันเจ็ดร้อยเก้าสิบเก้า บาท อันดับที่สองนะครับ Poco ซี หกห้า มือถือราคาถูกจาก Poco รุ่นนี้นะครับมีหน้าจอขนาดอยู่ที่ หกจุดเจ็ดสี่ นิ้ว ความละเอียด ความละเอียด เอช ดี บวกนะครับ รองรับค่า refresh rate อยู่ที่ เก้าสิบ เฮิรตซ์ แสดงภาพได้ลื่นไหลใช้ชิปประมวลผลเป็น Helio จี แปดสิบห้า แรมสูงสุด แรม แปด นะครับ ความจุสูงสุดให้มาที่ อ่า สองร้อยห้าสิบหก จิกนะครับ กล้องหลังเป็นกล้อง เอ ไอ สาม เลน ห้าสิบ ล้านพิกเซลนะครับ แล้วก็มีลูกเล่นนะครับ อ่า เป็น film camera นะครับ และในกล้องหน้าก็จะให้มาอยู่ที่ แปด ล้านเหมือนกันนะครับ ตัวนี้แบตเตอรี่ ห้าพัน มิลลิแอมป์นะครับ ใช้ได้ยาวนานสูงสุดประมาณ ยี่สิบสาม ชั่วโมงนะครับ ชาร์จเร็วเป็น พี ดี สิบแปด วัตต์นะครับ ให้มาพร้อมกับ Android สิบสาม ครอบทับด้วย MIUI สิบสี่ และในส่วนของตัวนี้ตัวของ Poco ซี หกห้า จะมีทั้งหมด สอง รุ่นด้วยกันก็คือตัวรุ่น อ่า แรม หก รอม หนึ่งร้อยยี่สิบแปด จิก ราคาอยู่ที่ประมาณ สามพันเจ็ดร้อยเก้าสิบเก้า บาท และในรุ่นของ แรม แปด รอม อ่า สองร้อยห้าสิบหก จิกเนี่ยนะครับ ก็จะอยู่ที่ประมาณ สี่พันเจ็ดร้อยเก้าสิบเก้า บาท ก็ไม่เกิน ห้าพัน บาท สามารถครอบครองตัว Poco ตัวนี้ได้ อันดับที่สามนะครับ มาพร้อมกับตัวมือถือ Oppo เอ หนึ่งแปด นะครับ มือถือดีไซน์บางเบานะครับ ที่ราคาประหยัดด้วย มาพร้อมกับขนาดหน้าจออยู่ที่ หกจุดห้าหก นิ้วนะครับ สามารถสู้แสง Sunrise Display ได้ ความละเอียด เอช ดี บวกนะครับ รองรับค่า Refresh Rate เนี่ยอยู่ที่ เก้าสิบ เฮิร์ตซ์นะฮะ ใช้ชิปเซ็ตประมวลผล Helio จี แปดห้า ตัวนี้มี แรม สี่ จิกนะครับ มีฟีเจอร์ขยายแรมได้เพิ่มอีก สี่ จิก ความจุอยู่ที่ หนึ่งร้อยยี่สิบแปด จิก กล้องหลังเป็นกล้องคู่ให้มาอยู่ที่ แปด ล้านพิกเซลนะครับ เลนส์หลัก กล้องหน้าให้มาอยู่ที่ ห้า ล้านพิกเซล ตัวนี้มาพร้อมกับแบต ห้าพัน มิลลิแอมป์นะครับ และรันระบบปฏิบัติการ Android สิบสาม ครอบทับด้วย ColorOS สิบสามจุดหนึ่ง นะครับ ก็จะมีราคาเดี่ยวๆเลยนะ ประมาณ สี่พันสี่ร้อยเก้าสิบเก้า บาทกับตัว Oppo เอ หนึ่งแปด นะครับ อันดับที่สี่นะครับ มาในส่วนของค่าย Samsung กันบ้าง ตัวนี้ Samsung Galaxy เอ ศูนย์ห้า มือถือราคาประหยัดสเปคเริ่มระดับเริ่มต้นนะนะฮะ จาก Samsung เลย ที่มาพร้อมกับขนาดหน้าจออยู่ที่ หกจุดเจ็ด นิ้วเลยนะครับ ความละเอียดเป็น เอช ดี บวก ใช้ชิปเซตประมวลผลเป็น Octa Core RAM สี่ นะ ความจุอยู่ที่ หนึ่งร้อยยี่สิบแปด จิก ใช้ลงแอปก็ได้เยอะอยู่พอสมควรนะ กล้องหลังเป็นกล้องคู่ เลนส์หลักให้ที่ ห้าสิบ ล้านพิกเซล ถ่ายภาพได้ละเอียดและคมชัดพอสมควรนะครับ กล้องหน้าให้มาอยู่ที่ แปด ล้านพิกเซล แบตเตอรี่ ห้าพัน มิลลิแอมป์และรันระบบปฏิบัติการที่ Android สิบสาม นะครับ ตัวนี้เขาจะมี สอง รุ่นนะครับ ความจุนะ อยู่ที่ความจุรุ่นแรกนะ อ่า รุ่นที่หนึ่งเนี่ยก็จะเป็นความจุอยู่ที่ หกสิบสี่ จิกนะครับ ราคาอยู่ที่ สามพันหกร้อยเก้าสิบเก้า บาท รุ่นถัดมาก็จะเป็นรุ่น หนึ่งร้อยยี่สิบแปด จิก ราคาอยู่ที่ สี่พันสองร้อยเก้าสิบเก้า บาทนะครับ สำหรับตัว Samsung Galaxy เอ ศูนย์ห้า ถัดมาอันดับที่ห้าครับ vivo วาย สิบเจ็ด เอส ตัวนี้เป็นมือถือจากค่าย vivo ที่ราคาประหยัดนะครับ สำคัญมาพร้อมกับหน้าจอขนาดอยู่ที่ หกจุดห้าหก นิ้ว ความละเอียด เอช ดี ใช้ชิปประมวลผลเป็น Helio จี แปดห้า นะครับ ให้แรมที่ แรม หก มีฟีเจอร์ขยายแรมได้เพิ่มอีก หก ด้วยนะฮะ ความจุอยู่ที่ หนึ่งร้อยยี่สิบแปด จิก ลงแอปได้เยอะนะครับ แล้วก็กล้องหลังของเขาจะเป็นกล้องคู่นะครับ กล้องหลังคู่นะ เลนส์หลักที่ ห้าสิบ ล้านพิกเซล ในกล้องหน้าเขาให้มาอยู่ที่ แปด ล้านพิกเซลนะครับ แบตเตอรี่ ห้าพัน มิลลิแอมป์รองรับชาร์จไวอยู่ที่ สิบห้า วัตต์ ตัวนี้รันระบบปฏิบัติการ Android สิบสาม ครอบทับด้วย FunTouch โอ เอส สิบสาม นะครับ ก็ค่อนข้างที่จะดีไซน์ค่อนข้างสวยเนาะ อาจจะดูสวยนะครับ ราคาอยู่ที่ สี่พันเก้าร้อยเก้าสิบเก้า บาทกับตัว vivo วาย สิบเจ็ด เอส ต่อกันที่อันดับที่ หก ครับ Oppo เอ สามแปด นะครับ สำหรับมือถือ Oppo รุ่นนี้นะฮะ จะมีหน้าจอสู้แสง Sunlight Display ได้ ขนาดอยู่ที่ หกจุดห้าหก นิ้วนะครับ ความละเอียด เอช ดี นะครับ รองรับ Refresh Rate เก้าสิบ เฮิร์ตซ์ ใช้ชิปประมวลผล Helio จี แปดห้า แรม สี่ จิก พร้อมกับฟีเจอร์ขยายแรมเพิ่มอีก สี่ จิก นะครับ ความจุ หนึ่งร้อยยี่สิบแปด จิก กล้องหลังเป็นกล้องคู่ เอ ไอ ห้าสิบ ล้านพิกเซลนะครับ กล้องหน้าให้มาอยู่ที่ ห้า ล้านพิกเซล แบตเตอรี่นะครับ ห้าพัน มิลลิแอมป์รองรับชาร์จเร็วอยู่ที่ สามสิบสาม วัตต์นะครับ SuperVOOC นะครับ และรันระบบปฏิบัติการ Android สิบสาม ครอบทับด้วย Color โอ เอส สิบสามจุดหนึ่ง ตัวนี้ก็จะมาพร้อมกับราคาที่ประมาณ สี่พันเก้าร้อยเก้าสิบเก้า บาทบวกลบนะครับ สำหรับตัว Oppo เอ สามแปด อันดับที่ เจ็ด นะครับ ตัวนี้ก็จะมาในส่วนของ Poco นะครับ ตัวนี้มีชื่อว่า Poco เอ็ม ห้า เอส นะครับ มือถือหน้าจอ AMOLED เลยนะ เออ ราคาประหยัด ขนาดหน้าจออยู่ที่ หกจุดสี่สาม นิ้วนะครับ ก็อ่าปานกลางเนาะ ไม่ได้เล็กเกินไป ไม่ใหญ่เกินไปนะ ความละเอียดอยู่ที่ Full เอช ดี นะครับ ใช้ชิปประมวลผลเป็น Helio จี เก้าห้า แรม แปด ความจุ สองร้อยห้าสิบหก จิก กล้องหลัง เอ ไอ สี่ เลนนะ เลนส์หลักอยู่ที่ หกสิบสี่ ล้านพิกเซล สามารถถ่ายภาพได้มุมกว้างและละเอียดคมชัดมากเลยนะครับ กล้องหน้าที่ สิบสาม ล้าน สิบสาม ล้านพิกเซล ตัวนี้มันเจ๋งตรงที่ว่ามันมีลำโพงคู่ อ่า นะครับ แบตเตอรี่ ห้าพัน มิลลิแอมป์รองรับชาร์จเร็ว สามสิบสาม วัตต์ และรันระบบปฏิบัติการ Android สิบสอง อะนะ ตัวนี้ครอบทับด้วย มี ยู ไอ สิบสาม ครับ ในส่วนของราคาเนี่ยนะครับ ก็จะอยู่ที่ประมาณ สี่พันเจ็ดร้อยเก้าสิบเก้า บาทบวกลบนะครับ ถัดมานะครับ จะเป็นในส่วนของ Realme นะครับ สี่ห้าสาม มือถือราคาประหยัด ตัวนี้ให้ขนาดหน้าจอมาที่ หกจุดเจ็ดสี่ นิ้วกันเลยทีเดียว ความละเอียด เอช ดี นะครับ รองรับค่า refresh rate อยู่ที่ เก้าสิบ เฮิร์ตซ์ Octa Core แรม หก นะครับ สามารถเพิ่มนะครับ Dynamic RAM ได้สูงถึง สิบสอง จิกกันเลยทีเดียว ความจุอยู่ที่ หนึ่งร้อยยี่สิบแปด จิก กล้องหลังเนี่ย เอ ไอ ห้าสิบ ล้านพิกเซล กล้องหน้า เอ ไอ เหมือนกันให้มาอยู่ที่ แปด ล้านพิกเซล แบตเตอรี่ ห้าพัน มิลลิแอมป์ครับ รองรับชาร์จเร็ว SuperVOOC สามสิบสาม วัตต์นะครับ และรันระบบปฏิบัติการ Android สิบสาม ครอบทับด้วย Realme ยู ไอ สี่จุดศูนย์ โดยมีให้เลือก สอง สีก็คือสีทองนะครับ กับ อ่า Midnight Black นะครับ ก็คือจะเป็นสีดำอะเนาะ เออ จะมีอยู่สองสี ก็จะราคาอยู่ที่ประมาณ สี่พันสี่ร้อยเก้าสิบเก้า บาทนะครับ ก็ค่อนข้างที่จะ อ่า ดูหรูหรานิดนึงนะครับ สำหรับตัว Realme ตัวนี้ อันดับที่ เก้า นะครับ มาพร้อมกับ Tecno Pova ห้า นะครับ มือถือเล่นเกมราคาประหยัดที่มาพร้อมกับดีไซน์ แมคคานะครับ อ่า มีหน้าจอขนาดใหญ่ถึง หกจุดเจ็ดแปด นิ้วเลยนะครับ ค่อนข้างใหญ่พอสมควรนะครับ ความละเอียดเนี่ยก็จะเป็นความละเอียดแบบ Full เอช ดี นะครับ ค่า refresh rate หน้าจอที่เขาให้มาเนี่ยอยู่ที่ หนึ่งร้อยยี่สิบ เฮิร์ตซ์กันเลยทีเดียว ใช้ชิปประมวลผลเป็น Helio จี เก้าเก้า นะครับ แรมเนี่ยนะให้มาที่ แรม แปด ความจำสูงสุดนะครับ รอม สองร้อยห้าสิบหก จิก กล้องหลังเป็นกล้องคู่ เลนส์หลัก ห้าสิบ ล้านพิกเซล และในกล้องหน้าเขาให้มาอยู่ที่ แปด ล้านพิกเซลครับ แบตเตอรี่เนี่ยให้แบตเตอรี่ที่ความจุใจพอสมควรเลย แบตเตอรี่ใหญ่พอสมควรให้มาอยู่ที่ หกพัน มิลลิแอมป์เลยนะครับ ช่วยให้สามารถใช้งานเนี่ย อ่า ได้ยาวนานนะ แล้วก็เล่นเกมได้ยาวนานมากขึ้นนะครับ ที่สำคัญตัวนี้เขารองรับชาร์จเร็วอยู่ที่ สี่สิบห้า วัตต์นะครับ Reverse Charging สิบ วัตต์นะครับ และรันระบบปฏิบัติการ Android สิบสาม ตัวนี้มี สอง รุ่นนะครับ เป็นรุ่นความจุนะฮะ รุ่นแรกของรุ่นความจุอยู่ที่ หนึ่งร้อยยี่สิบแปด จิกเนี่ย ก็จะราคาอยู่ที่ประมาณ สี่พันเก้าร้อยเก้าสิบเก้า บาท อีกรุ่นหนึ่งรุ่นความจุ สองร้อยห้าสิบหก จิก ราคาอยู่ที่ประมาณ ห้าพันเจ็ดร้อยเก้าสิบเก้า บาทนะครับ สำหรับตัว Tecno Pova ไฟว์ และอันดับสุดท้ายอันดับที่ สิบ ครับ มาพร้อมกับ Infinix Hot สามสิบ มือถือราคาประหยัดจากค่าย Infinix ครับ ที่มีหน้าจอขนาดใหญ่ถึง หกจุดเจ็ดแปด นิ้ว ความละเอียด Full เอช ดี ตัวนี้รองรับค่า Refresh Rate อยู่ที่ แปดสิบ ขออภัยครับ เก้าสิบ เฮิร์ตซ์ ใช้ชิปประมวลผลเกมมิ่งเป็น Helio จี แปดแปด แรม แปด พร้อมฟีเจอร์ผสานแรมสูงสุดอยู่ที่ สิบหก จิกกันเลยทีเดียวนะครับ ความจุเนี่ยจะอยู่ที่ หนึ่งร้อยยี่สิบแปด จิก กล้องหลังเป็นกล้องคู่ เลนส์หลัก ห้าสิบ ล้านพิกเซลครับ พร้อมกับ Super Night Film ที่ช่วย อ่า ช่วยให้ถ่ายวิดีโอตอนกลางคืนเนี่ยได้ดีขึ้นนะครับ สำหรับตัว Infinix Hot สามสิบ นะครับ และในกล้องหน้าเขาให้มาอยู่ที่ แปด ล้านพิกเซล ตัวนี้ อ่า แบตเตอรี่นะครับอยู่ที่ ห้าพัน มิลลิแอมป์นะ รองรับชาร์จเร็วอยู่ที่ สามสิบสาม วัตต์นะครับ แล้วก็รันระบบปฏิบัติการที่ Android สิบสาม สำหรับตัว Infinix ผมมองว่าดีไซน์เขาเอ่อก็ดูสวยนะครับ ค่อนข้างที่จะดูสวยเลย แล้วก็หน้าจอค่อนข้างที่จะใหญ่ดีนะครับ ทั้งนี้ทั้งนั้นทั้งที่กล่าวมานี้นะครับ ก็ขึ้นอยู่กับการตัดสินใจของผู้ซื้อนะครับ ทีนี้ในส่วนของตัว Infinix เนี่ยนะครับ ราคาบวกลบแล้วจะอยู่ที่ประมาณ สี่พันหนึ่งร้อยเก้าสิบเก้า บาทนั่นเองนะครับ เป็นไงบ้างครับ สำหรับ สิบ มือถือราคาประหยัดงบไม่เกิน ห้าพัน บาท ที่ผมได้กล่าวมาข้างต้นนี้นะครับ มีตัวไหนที่ทัชใจท่านผู้ชมบ้างไหมฮะ หรือถูกใจโอเคฉันชอบหรือฉันต้องการอะไรยังไงเนี่ยนะฮะ ส่วนใครนะครับที่สนใจว่าอยากจะซื้อเดี๋ยวผมจะทิ้งลิงก์การสั่งซื้อเอาไว้ให้ใต้คลิป เพื่อที่ทุกท่านจะได้ประหยัดเวลาไม่ต้องไปค้นหาเอาเอง ไม่ต้องไปหาร้านที่ถูกใจ ผมจะคัดร้านที่มีประสิทธิภาพและเป็นที่ยอมรับในตลาดออนไลน์ เอามาให้ทุกท่านได้เลือกซื้อกัน และจะพยายามจะหาที่ราคาประหยัดที่สุดนะครับ เอามาให้ หรือใครถ้าเกิดว่า สั่งเองไม่เป็นอ่ายังยังไม่คล่องในด้านอ่าด้านนี้นะครับ คุณสามารถทักไปที่เพจ Facebook นักช้อปออนไลน์เพื่อให้ทางพวกเราเนี่ยเป็นคนจัดสั่งสินค้าและจัดส่งสินค้าให้กับลูกค้าเองนะครับ เราจะทำการตรวจสอบสินค้าทุกระเบียบนิ้วก่อนถึงมือลูกค้าอย่างแน่นอนนะครับโนก็จะประมาณนี้นะครับ ทั้งนี้ทั้งนั้นนะครับในข้อมูลทั้งที่กล่าวมาทั้ง สิบ มือถือ สิบ รุ่นนี้นะครับ ถ้าเกิดมีข้อมูลอะไรที่ผิดพลาดประการใดต้องขอโทษขออภัยสมาชิกเอาไว้ด้วย ทุกท่านสามารถที่จะติชมนะครับได้ที่ช่องคอมเมนต์หรือแจ้งข้อมูลเพิ่มเติมได้นะครับนะแล้วก็ต้องขอขอบคุณนะครับสำหรับเนื้อหาข้อมูลนะครับสำหรับการจัดอันดับ สิบ มือถือปี สองพันยี่สิบสี่ ราคาไม่เกิน ห้าพัน บาทจากเว็บไซต์กระปุกเอาไว้ด้วยนะครับ ขอบคุณข้อมูลต่างๆนานานะครับ โอเคนะครับ ก็ประมาณนี้เดี๋ยวในวิดีโอถัดไปถ้าเกิดมีมือถืออะไรที่น่าสนใจ หรือมีสินค้าอะไรที่แปลกใหม่มาเนี่ย ผมจะรีบทำคลิป เพื่อให้ทุกท่านได้เข้ามาติดตามและรับชมรับรู้ไปพร้อมๆกันเลย ในส่วนของวิดีโอนี้ขอบคุณสมาชิกลูกค้าทุกคนที่ได้เข้ามารับชมนะครับ มาฟังข่าวสารกันในคลิปนี้ขอบคุณที่ทุกคนได้เข้ามาดูนะครับ ขอให้ทุกคนมีความสุข และขอบคุณที่เข้ามารับชม สวัสดีครับ